สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเครื่องมือวัดเบื้องต้นสำหรับพนักงานใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้จะแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คือคุณจงจิตพิสุทธิ์หรือเรียกนาเดียนะคะ อยู่ตำแหน่ง QC Leader ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาดูวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ก่อนนะคะ 1. เพื่อให้พนักงานใหม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือวัดเบื้องต้นที่ใช้ในบริษัทนะคะ 2. เพื่อให้พนักงานใหม่สามารถวัดและอ่านค่าชิ้นงานจากเครื่องมือวัดเบื้องต้นได้ 3. เพื่อให้พนักงานอ่านค่างานและลงข้อมูลแบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องได้นะคะ เครื่องมือวัดที่เราใช้ในบริษัทของเรามีทั้งหมด 23 ประเภทนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนรู้แค่ 2 ประเภทก็คือ 1. ไมโครมิเตอร์ 2 ค่ะก็คือ Vernier Dial Caliper นะคะ ก่อนเราจะมาเรียนรู้เครื่องมือวัดของ 2 ตัวนั้นเรามาดูขบวนการการเก็บข้อมูลนะคะ เราก็จะมาดูว่าเอกสารควบคุมของเราเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกเราจะเรียนรู้ก็คือ In Process Inspection Sheet นะคะ หรือเราเรียกการ control ในสายการผลิตนะคะ เราจะมาแนะนำส่วนต่างๆในการ control นะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือชิ้นงาน หมายเลขชิ้นงาน แล้วก็ชื่อลูกค้า ส่วนที่2นะคะก็คือชื่อ Material ขบวนการ แล้วก็บอกระดับ Process นะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือ Range คือจุดต้องการตรวจสอบตามหมายเลข ตรวจสอบตามหมายเลขตาม Drawing ด้านบนนะคะ ส่วนที่ 4 ก็คือ Range Range ของเราแบ่งออกเป็น 3 ระดับก็คือ Range C นะคะ หมายถึงระดับทั่วไปการตรวจสอบปกตินะคะ ส่วน Range B ก็คือต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีผลกระทบต่อการประกอบของลูกค้า ส่วน Range สุดท้ายก็คือ Range A ก็คือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามีผลความปลอดภัยและกฎหมายมาเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนที่ 5 นะคะ เราเรียกว่า check feed นะคะจำนวนสุ่มและรอบความถี่นะคะ เราตรวจสอบนะคะก็คือ 1 CP ทับ 1 HR ก็คือ 1 ชิ้นต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ ตรวจสอบตามเครื่องมือวัดนะคะ ส่วนที่ 6 นะคะคือมาตรฐานของชิ้นส่วนนะคะ ก็คือเราต้องวัดและบอกค่าเป็นตัวเลขก็คือค่า max และค่า min ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเข้าการเรียนรู้ของเครื่องมือวัดเบื้องต้น อันแรกนะคะก็คือ Vernier Dial Caliper นะคะ ของเราจะใช้ในของกรณีของบริษัทของเราก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ ก็คือแบบสเกลไม้บรรทัด แล้วก็แบบหน้าปัดนะคะ แล้วก็แบบดิจิตอล ค่ะ เราก็มาดูส่วนประกอบของ Dial Caliper นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 7 ส่วนนะคะ 1. เขี้ยววัดในนะคะ มีไว้สำหรับวัด diameter ความในของชิ้นงานนะคะ 2. สกรูล็อก สกรูล็อกหมายถึงว่าตัวเลื่อนเพื่อไม่ให้เกณฑ์ของการค่างานอ่านเลื่อนได้นะคะ เราล็อกเพื่ออ่านค่างานเท่านั้นนะคะ 3. เลขบอกค่าสเกลความละเอียดทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งมีค่าเท่ากับ 1 ขีดเท่ากับ 0.02 นะคะ 4. คือ dial นะคะ ก็คือสเกลรองเพื่อขยายความละเอียดของสเกลหลักนะคะ 5. ก็คือสเกลหลักอ่านค่ามิลลิเมตร เหมือนการอ่านค่าจากของไม้บรรทัดนะคะ สังเกตดูว่ามันจะมีตัวเลขนะคะ บอกนะคะ 6. ปากวัดนอก 7. ก้านวัดลึก นี่นะคะ เวลาเราจะวัดเราก็จะหมุนมาอย่างนี้นะคะ ตรงเนี้ย การอ่านค่าที่วัดได้จากเขี้ยววัดในนะคะ ก็มีไว้สำหรับวัด diameter ด้านในเท่านั้นนะคะ ค่ะเวลาเราอ่านค่างานจริง เราจะมีชิ้นงานที่มี diameter นะคะ ด้านในอย่างนี้ เราก็จะเลื่อนของเวอร์เนียร์ออกไปนะคะ ตรงเนี้ยขยับให้ได้ center กึ่งกลางของชิ้นงานมากที่สุด ก้านวัดลึกไว้สำหรับวัดความลึกของชิ้นงานนะคะ ก้านวัดลึกนะคะ ตรงนี้เวลาเราวัดจริงๆนะคะ เราก็ต้องให้ก้านตรงนี้นั่งกับบ่าชิ้นงานให้มากที่สุดนะคะ ให้ได้ตั้งฉากให้มากที่สุดนะคะ ถ้าได้ตั้งฉากแล้วเราค่อยๆเลื่อนแกนลงมานะคะ ตรงนี้ให้มันนั่งบ่าพอดีได้ 90 องศานะคะ ตรงนี้ให้ได้ตั้งฉากให้มากที่สุด ก็อ่านค่างานได้เลยค่ะ อ่านที่สเกลหลักก่อน แล้วก็มาสเกลรองนะคะ การอ่านค่าที่วัดได้จาก Vernier Dial Caliper เรามาดูนะคะว่าสเกลหลักหรือเราเรียกว่าไม้บรรทัดนะคะ 1 ขีดเท่ากับ 1 มิลลิเมตร จากนั้นเรามาดูที่สเกลรองหน้าปัดนะคะกำหนดค่าการอ่านสเกลรอง อ่านค่าโดยนับจาก 0 1 ตัวเลขหลักเป็นเข็มหมุนเหมือนนาฬิกา เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 1 2 ขีดเล็กๆ กำหนดเป็นขีดละ 0.02 มิลลิเมตร เป็นทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ค่ะ เราก็จะมาดูว่า 15.44 มันมาจากไหนนะคะ เราก็เลื่อนของเวอร์เนียดูนะคะ ตาม PowerPoint นะคะ นี่ค่ะ นะคะ 15มา44มาจากไหนเราดูที่สเกลหลักก่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าสเกลหลัก 1 ขีดเท่ากับ 1มิลลิเมตรนะคะเราก็จะนับดูนะคะว่า 1 2 3 4 5 ถ้าเจอ 10 ก็หมายถึงว่า 10 มิลแล้วใช่ไหมคะเราก็นับ 11 12 13 14 15 นะคะ อันนี้คือสเกลหลักได้ 15 แล้ว เราก็จะมาดูที่สเกลรองหน้าปัดหมุนตรงนี้นะคะ ว่ามันเข็มมันชี้ไปเลขใดนะคะ หรือเลยเลขไหนไปแล้ว มันเลยไปที่จุด4นะคะ จุด4เอาจุด4ไว้ในใจนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่าเข็มอ่ะมันวิ่งไปอีกกี่ขีด มันวิ่งไปครับทั้งหมด 2 ขีด อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่า 1 ขีดเท่ากับ 0.02 มิลลิเมตรนะคะ ตรงเนี้ยมันวิ่งไป 2 ขีดเท่ากับ 0.04 มิลลิเมตรนะคะ ก็เอา 0.04 มาบวกกับจุด4นะคะ ก็จะอ่านได้แค่จุด44นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์เวลามาบวกกันกับของสเกลหลักนะคะ ก็เป็น 15.44 นะคะ นี่คือการอ่านของเวอร์เนียนะคะ ตรงเนี้ย ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านของเวอร์เนียคาลิปเปอร์หลังจากนี้ให้น้องๆทำแบบทดสอบดูนะคะว่าน้องๆทำความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ โดยให้น้องๆทำแบบทดสอบที่วิทยากรเตรียมไว้ให้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด 30 นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ